And see what comes my way, and I'm always lost.
ตะเอแมวตั๋งครับผม ตั๋งน้อยสวัสดีครับ FC ทุกท่านเลย วันนี้ตั๋งน้อยมาขอกำลังใจครับผม เดี๋ยวตั๋งน้อยจะไปฉีดยานะครับผม วันนี้ตั๋งจะไปฉีดยาให้กำลังใจเป็นแถวเลย ใคร <laughs> ให้กำลังใจตั๋งมั่ง ตั๋งมานี่ลูกมาโอ้ย ตั๋งไปฉีดยาครับพ่อ โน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 ติมลงแล้วครับเพื่อนๆติมบอกเฮ้ยติมเคยอยู่มาก่อนนะตะกร้านี้ <laughs> หน่อยโอ้ติมอยากไปฉีดยาด้วยติมอยากไปฉีดยาด้วยดูติมลงแล้วครับผม วันนี้คิวน้องต่างๆนะครับ ที่ต้องไปฉีดยา คิวน้องต่างๆแล้วก็เดือนหน้าคิวพี่ดำพี่ดำเสร็จก็พี่อ้วนต่อเลยครับผมนี่ ติมลงไปแล้วครับวันนี้ตั๋งจะไปฉีดยานะครับผม นี่ดุมกันใหญ่เลยดุมกันใหญ่เลยน้อยบอกน้อยก็เคยลงแล้วตะกร้าลูกนี้ <laughs> โชคดีนะตั๋งถึงว่า <laughs> โชคดีตั๋งเต็มไว้ครับ เฮ้ตั๋งมึงโดนแน่วันนี้ ตั๋งโดนแน่ๆตั๋งลงไปครับพี่ติมเลยลงไปกับพี่ติมนะลงไปกับพี่ติมเลย <laughs> ไปดีกว่า อ้าวได้เวลาปิดแล้วครับผมนี่ครับปิดแล้ว หางลูกหาง อ้าว ตั๋งลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวเตรียมพร้อมไปฉีดยาเดี๋ยวเรามาดูไอ้ใบฉีดยาของต่างๆครับผม <coughs> ใบฉีดยาต่างๆอยู่ในนี้ ครับ เดี๋ยวนี้อยู่ไหนนะ
จีบไปได้ไหมไปไหม
ฉีดยาต่างๆหาก่อนหาก่อนอ๋ออยู่นี่ครับผมนี่ครับ ตัวนี้คือ มีของใครมั่งเนี่ย เรามาดูกัน กระตุ้นครับผมตั๋งครับนี่เจอแล้วตั๋งน้อยเรา จะต้องไปฉีดกระตุ้นวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าและโรควัคซีนป้องกันหัดและระบบทางเดินหายใจนะครับผม ตั๋งได้ฉีดเข็มแรกไปแล้ว นัดวันที่3พฤศจิกาครับผม นี่เข็มแรกของตั๋งวันที่31ตุลานะครับผม30นะนี่ครับผม อ๋อนั่นนะแล้วนี่ของลาต้า นี่ของลาต้านะครับผมอันนี้ของตั๋งครับ เดี๋ยวไปครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปว่าทำไมเราต้องฉีดยา ให้น้องแมวที่รักของเรา ว่าทำไมต้องฉีดถ้าไม่ฉีดแล้วได้ไหม เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปตรงนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันครับผม นี่ เอาใส่กระเป๋า ใส่กระเป๋าคุณแม่ไปเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูต่างๆนะครับผมโอเคครับอ้าวยังมาให้กำลังใจอีกโอเค ครับ ครับเพื่อนๆไปมาแล้วเมื่อกี้ ร้านปิดครับผมร้านเปิดวันที่7ครับ ตั๋งต้องไปฉีดวันที่7ครับผม <laughs> คุณหมอบอกว่าไม่เป็นไรจะวิ่งไปไหนเนี่ยจะวิ่งไปไหนลูกนะ เดี๋ยวดิคุยกันก่อนจะวิ่งไปไหน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่งไปไหน ร้านหมอปิดนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปหมอเปิดวันที่7ครับผม7 มกราเฮ้ย7 มกรา7 ธันวาครับผม ก็ เราต้องอาจจะต้องไปฉีดตอนกลางคืนนะครับ ก็ตั๋งรอดไปนะครับวันนี้ตั๋งน้อยเรารอดนะครับ รอดนะพ่อนี่โอ้โหตั๋งไม่โดนฉีดยาแล้ว ก็รอดไป เมื่อกี้ก็ เราได้แวะซื้ออาหารให้น้องครับนี่ โรโยคานินนะครับผม10 กิโลครับได้แวะซื้ออาหารให้น้องโรโยคานินครับผม กินกันเร็วมากเลยกระสอบที่แล้วก็เหลือนิดเดียวเลยแวะมา เดือนหนึ่งประมาณ1กระสอบ1กระสอบ ประมาณ1กระสอบครับเดือนหนึ่ง10 กิโลครับกินน้องกินประมาณ10 กิโลไม่รวมอาหารเปียกนะครับผมก็ ขอบคุณเพื่อนนะครับที่ติดตามรับชมช่องแมวยิ้ม Channel นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับผม สวัสดีครับ